ผลประกอบการ Alibaba น่าผิดหวัง นักลงทุนชื่อดังแห่ขายหุ้น 7 นางฟ้า ตลาดหุ้นสหรัฐปิดพุ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 พบกับผมเต้วัศวัฒน์ประวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับสำหรับภาพรวมตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับถือว่าปิดบวกได้อีก 1 วันนะครับ S&P 500 ปิดบวกขึ้นมา 1.61% นะครับ ดาวโจนส์บวกขึ้นมา 1.39 นะครับ NASDAQ บวกขึ้นมา 2.32% ยุโรปบวกได้เช่นเดียวกันนะครับของ Stoxx 600 บวกขึ้นมา 1.15 นะครับ ฝรั่งเศส 1.23 นะฮะ DAX 1.66 นะครับ ญี่ปุ่นเมื่อวานก็บวกขึ้นมา 0.71 นะฮะตัวจีน CSI 300 ขึ้นมา 0.99 นะครับฮั่งเส็งติดลบ 0.02 นะครับส่วนอินเดียเมื่อวานหยุดนะครับผม หุ้นไทยเมื่อวานติดลบนะฮะ 0.22% นะครับอินโดลบ 0.36 นะครับเวียดนามลบ 0.40% นะครับ ตัวทองคำนะฮะเมื่อวานฟื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ 0.52% น้ำมันดิบขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ 1.12% นะครับ bond yield 2 ปี 10 ปีฮะสังเกตดีๆนะครับตัว 2 ปีขึ้นมาเกิน 4% อีกแล้วนะครับอยู่ที่ 4.1 นะฮะขึ้นมาเมื่อวานก็ 14.1 basis point นะครับตัว 10 ปีก็ขึ้นนะฮะขึ้นมา 8.7 basis point นะครับอยู่ที่ 3.93% สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อวานก็มีญี่ปุ่นนะฮะ GDP ไตรมาส 2 ออกมาโตที่ 0.80% นะครับดีกว่าคาดแล้วก็ถือว่าพลิกกลับมาขยายตัวด้านหลังจากไตรมาสก่อนหดตัวไป 0.6% นะครับก็การบริโภคเป็นปัจจัยหนุนหลักของ GDP ญี่ปุ่นในช่วงเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งของสหรัฐนะครับออกมาปุ๊บหุ้นพุ่งก็คือตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับออกมาดีกว่าคาดนะครับขยายตัวพื้นฐานนะตัวขยายตัว 0.40% นะครับคาดไว้แค่ 0.1 นะครับสะท้อนว่าผู้บริโภค ยังแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วน Retail Sale แบบทั่วไปนะ Headline เนี่ยขยายตัวที่ 1% นะครับดีกว่าคาดที่ 0.4 เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้เองนะครับถ้าไปดูตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับออกมาอยู่ที่ 227,000 ตำแหน่งนะครับต่ำกว่าคาดที่ 236,000 ตำแหน่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีด้วยเหมือนกันหุ้นก็เลยบวกขึ้นมาได้เยอะมากๆในช่วงเมื่อคืนนะครับบวกขึ้นมาถ้าไปดูจากรูปนี้นะฮะ S&P 500 บวกขึ้นมา 6 วันติดต่อกันแล้วนะครับก็เกิน 5,500 จุดไปแล้วนะครับก็มีโอกาส จะกลับไปเทสที่ไฮเดิมนะครับ ต้องดูก่อนนะฮะว่าจะหลุดไม่หลุดเพราะว่าวันที่ 28 นี้นะครับจะเป็นการประกาศงบ ของหุ้นที่สำคัญที่สุดในโลกนะฮะอย่าง NVIDIA นะครับถ้างบออกมา ดี และ Guidance ต้องดีด้วยนะครับต้องดีทั้งคู่นะครับถ้างบดี Guidance แย่ ตลาดก็อาจจะ react ในเชิงลบได้เหมือนกันเพราะตลาดเป็น forward looking หรือมองไปข้างหน้านะครับก็จะสนใจให้ความสำคัญกับ guidance ด้วยเหมือนกันครับก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งวันที่ 28 นะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีตัว Jackson Hole ด้วยนะครับวันที่ 23 นะฮะแล้วก็ตัว Fed Minute นะครับกลางสัปดาห์นะครับพวกนี้เองก็จะเป็นหนึ่งใน factor ที่จะเข้ามากดดัน ตลาดหุ้นได้เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับโทนของ Fed ที่จะออกมาในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับตัว VIX Index นะครับหลังจากพุ่งขึ้นไปช่วง Black Monday นะครับวันนี้กลับมา ใกล้ๆกับ15 แล้วนะครับก็สูงกว่าช่วงก่อนหน้านี้อยู่นะครับแต่ว่าก็ถือว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ ยังต้องระวังความผันผวนไว้อยู่นะครับมันยังไม่ได้นิ่งสนิทนะครับก่อนหน้านี้มันค่อนข้างต่ำมากนะ12 13นะครับตอนนี้มันยังอยู่15ต้นๆอยู่นะครับผม ส่วน bond yield นะครับเมื่อวานหลังจากตัวเลขออกมาดีเนี่ย bond yield มีการปรับตัวขึ้นนะครับถ้าดูจากรูปก็ประมาณสัก 3.9 ฮะโดดขึ้นไป 4.1 นะครับก็เป็นภาพหนึ่งที่สะท้อนนี่เป็นตัวสั้นนะตัว 2 ปีเป็นภาพที่สะท้อนว่าเฟด ไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ย ขนาดใหญ่นะครับก็คือ 0.5 basis point เป็น 0.5% นะครับก็เราก็คิดว่าเดือนหน้าเนี่ยกันยาอาจจะเริ่มที่ 25 pip ก่อนนะครับคงไม่ได้ถึงขั้นจะเป็นจัมโบ้ขนาด 50 pip นะครับยกเว้น ตัวเลขแรงงานของเดือนนี้ออกมามันแย่มากจริงๆนะครับก็อาจจะกลับมาคุยกันเรื่อง 50 pip ได้แต่คิดว่า น่าจะยังสตาร์ทแค่ 0.25% ก่อนในการประชุมเดือนหน้านะครับ 0.5 อาจจะไปเกิดกันช่วงธันวาคมอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเฟดคงไม่ได้ถึงขั้นจะกระโดดขึ้นมา 0.5 นะครับเฟดสไตล์เฟดนะฮะชอบทำอะไรแบบช้าๆอยู่แล้วนะครับจะค่อยๆทำนะครับดอกเบี้ยขาขึ้นก็ เงินเฟ้อมันมาหมดแล้ว ก็ค่อยๆขึ้นนะ25 25 25แล้วขึ้นจะมาเป็น50อะไรอย่างนี้นะฮะก็คิดว่าขาลงก็จะภาพคล้ายๆกันนะครับ ส่วน จีนนะครับจริงๆเริ่มประกาศงบแล้วนะครับเมื่อวานก็ Tencent ใช่ไหมครับวันนี้ก็ Alibaba แล้วนะ Alibaba เนี่ย รายงานผลประกอบการออกมาค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับรายได้โตเพิ่มขึ้น 4% นะครับแต่ถ้าไปดูธุรกิจพาณิชย์ทั้งหมดเนี่ยของจีนฮะหดตัวเป็นครั้งแรกในรอบอย่างน้อย1ปีนะครับพวกอีคอมเมิร์ซนะหดตัวหมดนะครับก็ อย่างที่เราทราบกันเศรษฐกิจจีนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้รายได้ครับรายได้เพิ่ม 4% นะฮะถ้าดูจากรูปก็ อันนี้เป็น รายได้นะครับแต่ละปีเนี่ยก็คือหลังจากเขาปราบปรามธุรกิจการผูกขาดต่างๆ เรื่องอีคอมเมิร์ซเรื่อง gaming อะไรพวกนี้นะรายได้ก็ไม่ค่อยโตเลย นิ่งมา 2-3 ปีแล้วนะครับอ่ะ รายได้ไม่พอฮะในแง่ของตัวกำไรนะครับกำไรของ Alibaba ครับลดลงนะฮะ 27% นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัว Alibaba นะครับ ส่วนคนที่ดีฮะมีไหมมีนะครับ JD.com ฮะรายงานรายได้และกำไร ที่สูงกว่า การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับอันนี้ก็เป็นคู่แข่ง เบอร์หนึ่งเลยของ Alibaba นะครับก็โดน JD แย่งลูกค้าไปแย่ง market share ไปพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ค่อนข้าง ยากกับตัว Alibaba อยู่นะในการจะเข้ามา ชิงเบอร์หนึ่งให้ได้นะครับผม นะส่วนข่าวสุดท้ายนะครับก็จริงเป็นข่าวที่โผล่มากับตัวของการ filing ประจำไตรมาสนะครับก็จะเป็นบริษัทการลงทุนของคุณจอร์จโซรอสนะครับแล้วก็มีคุณสแตนลีย์ ดรักเคนมิลเลอร์นะครับมีการลดการถือครองหุ้น 7 นางฟ้าลงไปแล้วนะครับเป็นการลดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ Black Monday ด้วยซ้ำนะครับเหมือนรู้นะฮะก็ตัวของ Soros Fund Management นะครับขายหุ้น Alphabet ออกมา 58 ล้านดอลลาร์นะครับ Amazon อีก 15 ล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนทางด้าน Druckenmiller นะฮะมีการขายหุ้น Nvidia มามากกว่า 1.5 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็เป็นอีกอันนึงก็เป็นตัว Appaloosa Management ของ David Tepper นะครับก็ลดการถือครองตัว Meta Amazon แล้วก็ Microsoft ด้วยนะครับ คนสุดท้ายฮะ David Bonderman นะฮะของ Wildcat Capital Management เนี่ยก็ขายหุ้น Meta ออกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ รายใหญ่ๆนะครับคนดังๆ เริ่มมีการ trim หุ้น tech ออกไปนะ trim ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ Black Monday ด้วยซ้ำนะครับเหมือนรู้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวบัฟเฟตนะบัฟเฟตขายหุ้น Apple ออกไปครึ่งหนึ่งนะครับก็เรามองยังไงเรามองว่าช่วงนี้ก็ยังเน้น conservative อยู่นะต้องมีเงินสดมี money market fund เหลือไปบ้างนะครับถ้าใครอยากจะเล่นรอบก็กลับเข้ามาซื้อตัว US Blue Chip US Tech ได้นะครับแล้วก็ ต้องมีเงินเหลือเพราะว่าจะประกาศงบ NVIDIA ช่วงวันที่ 28 นะครับอาจจะมีการแกว่งๆช่วงนั้นได้เหมือนกันนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงก็เราแนะนำเป็น defensive นะ Eastspring Healthcare นะครับพวกนี้ค่อนข้าง ทนทานต่อทุกภาวะนะครับเป็น defensive ด้วยแล้วก็กำไรปีหน้ายังเติบโตได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ส่วน bond yield เด้งขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นจังหวะที่น่าจะเข้าไปเก็บ กองทุนตราสารหนี้โลกเพิ่มเติมได้นะครับเราแนะนำเป็น Eastspring Global Income Unhedged อยู่นะครับบาทแข็งขึ้นมาเยอะแล้วนะครับก็เก็บตัว Unhedged กันได้ นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวติดตามฮะโหวตนายกบ้านเรานะครับน่าจะได้นายกหญิงคนที่2และอายุน้อยที่สุดในประเทศไทยในประวัติศาสตร์หรือเปล่านะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ